ขอบคุณมากๆ ซึ่ง เราก็อยู่มาด้วยกันแบบนานแล้วเนาะขอบคุณทุกคนมากจริงๆครับที่ คอย support ไม่ว่าจะเป็น ตัวเฮีย ตัวหนู คอยอยู่ให้กำลังใจกันมา support กันมา โปรเจกต์บ้าง food support บ้าง ปั่นเทรนบ้าง หลาย ๆ อย่างเลยครับ ขอบคุณ มาก ๆ เลยที่ ยังอยู่ได้เรา ที่ เฮ้ยอุตส่าห์จะไม่ร้องนี่ ขอบคุณที่ ทำให้มี เราสองคนในวันนี้ครับ ถ้าไม่มีทุกคน เราก็ไม่รู้สึก เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ก็ไม่มีเราแบบณวันนี้ยืนจุดตรงนี้ มีงานทุกวันนี้ มีความสุขทุกวันนี้ วันไหนที่เรารู้สึกท้อ อยากเลิกทำงานอ่ะ อย่างเงี้ย แล้วคนที่ติดตามเราอยู่ คอย support เราอยู่ เขาจะคิดยังไง ขอบคุณที่ หนู ที่เป็นกำลังใจให้เฮีย แล้วก็ ทุกๆคนนะครับผมที่ อยู่ณที่นี้ อยู่ทุกๆที่ที่รู้จักพวกเราสองคน เป็นแฟนคลับเราสองคน ขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับผมที่ อยู่ด้วยกัน เราก็จะอยู่อย่างนี้กันแบบให้นานที่สุด ครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ก็ อยากจะให้เราจับมือกันแน่นๆแบบนี้ไปนานๆนะครับ แล้วก็ ผมก็อยากขอบคุณเฮียด้วยเหมือนกันครับที่ เป็นแบบ ที่ทำให้หนูมีวันนี้เหมือนกันเพราะว่าเฮีย ตั้งแต่วัน
หนูต่างหากแหละ
หืม
หนูต่างหากที่ทำให้เฮียมีวันนี้
โอ้ย คนเก่งอยู่ด้วยกันจ้ะ
เราก็อยู่ด้วยกันนี่แหละ ขอบคุณเหมือนกันนะครับ
ขอบคุณเหมือนกัน เก่งมาก จบแล้วใกล้จบแล้ววันที่สอง อะไรเราให้ทำไม
ไม่รู้
เก่งแล้วขอบคุณมาก
ดีใจเฉยๆครับที่คอนเสิร์ตของเราที่เราตั้งใจทำมากๆ ก็ออกมาสนุกมากๆเลยสำหรับผมนะครับสำหรับเฮียด้วยทั้งเมื่อวานแล้วก็วันนี้เลยครับ ก็ดีใจที่ได้จัดคอนเสิร์ตนี้ขึ้นนะครับแล้วก็ขอบคุณแฟนๆที่มาร่วมสนุกกับพวกเรามาคอยเต้นด้วยตลอดเลย
ใช่
ขอบคุณมากๆเลยครับ
ขอบคุณมากๆนะครับผมขอบคุณมากเลยทุกคน Big hug
กอดอีกแล้ววันนี้กอดหลายรอบแล้วนะ
กอดอีกแล้วก็ลากเข้าไปกอดเองแล้วนะ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ อืม